เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยลูกเต่า ตัวเล็กจังเลย สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม KVP Hunter นะครับ ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Ark Survival Evolved นะครับ และแมปที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ The Center นะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอปรับแต่งตัวละครก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตั้งชื่อด้วยนะครับ เริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวผมขอสำรวจแมปแป๊บนึงนะครับ มีโดโด้และมีสามเขานะใกล้ๆเรา ผมเห็น airdrop สีฟ้าลงมานะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนเผื่อมีของดี เดี๋ยวเราฟาร์มต้นไม้ไปด้วยดีกว่า โอ้โหได้หมวกของดีซะด้วย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยลูกเต่า ตัวเล็กจังเลย โอเค เดี๋ยวไปต่อดีกว่า เดี๋ยวเราฟาร์มไปด้วยดีกว่านะครับ เลเวลขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับ น้ำหนักแล้วก็พลังชีวิตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเรียนรู้ engram เบื้องต้นไปก่อนนะครับ ต้นเกมเนี่ยผมทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาชีวิตรอดไปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอคราฟอุปกรณ์ที่ใช้เบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ปักหลักตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่ง โอเค เลเวลผมขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับพลังโจมตีของผมก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่เสื้อผ้าก่อนนะครับ มันโป๊เกินไป ตอนนี้ค่าความหิวเราลดลงแล้ว เดี๋ยวเราทำหอกแล้วก็ ไปหาอาหารก็แล้วกันนะครับ วัตถุดิบเราขาด เดี๋ยวเราขอไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยววางกองไฟไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปล่าสัตว์กัน ตอนนี้เรายังไม่สามารถล่านกได้นะครับ เราต้องมีธนูหรือหน้าไม้ก่อนนะครับ หรือจะฆ่าแกะดี ไม่น่าไหวนะ ต้นเกม โอ้ยนั่นไง เดี๋ยวล่าโดโด้ดีกว่า โอ้โห ฆ่าโดโด้มีไอเทมด้วย ขอฆ่าอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปย่างเนื้อกินกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อย่างดีกว่านะครับ และตอนนี้ตัวละครเราหิวน้ำมากเลย เดี๋ยวเราไปกินน้ำดีกว่านะครับ เฮ้ย นกลงมาข้างล่างมันจะทำร้ายเราหรือเปล่าเนี่ย โอเค นกประเภทนี้ ถ้าเราไม่ทำร้ายมันก่อน มันจะไม่ทำร้ายเรานะครับ เดี๋ยวขอทำเตียงวางไว้ตรงนี้สักอันนึงนะครับ เรายังไม่ได้เรียนรู้ engram เลย เดี๋ยวขอเรียนรู้ engram ก่อนนะครับ ใน part นี้ผมคงทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครผมเพิ่งเริ่มเล่นเองนะครับ อุปกรณ์ผมยังไม่พร้อมที่จะจับสัตว์เลย เดี๋ยวขอกินเนื้อย่างก่อนนะครับ หิวมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย